สวัสดีทุกคนวันนี้แอดก็จะมาพูดโมเมนต์ของ มายอาโป นะคะ คือทุกคนเขามาไลฟ์แบบ IG ด้วยกันนะสงสัยแบบคิดถึงกันมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูชุดพี่มายมาดูชุดลุงแกมาไลฟ์สิ โอ้โห มาแบบนี้คือตายยกด้อมเลยนะ แล้วแบบอาโปน่ารักมากสงสัยแบบว่าความคิดถึงอ่ะมันทำงานเนาะระยะทางเนาะมันไกลแล้วแบบตอนแรกอ่ะอาโปก็จะได้ไปด้วย แต่แบบทีนี้พอมีงานเข้ามา ก็เลยกลายเป็นว่าพี่มายได้ไปคนเดียว นางก็น่าจะเหงาอะไรเงี้ยแบบว่าพี่มายก็คงแบบอาโปไม่มาแบบเหงาอะไรเงี้ยแบบมีแค่แบบพี่ปอนไปอะไรเงี้ยคือถ้าอาโปไปด้วยมันก็จะแบบมีนู่นนี่นั่นให้ดูแบบชวนกันทำอันนู้นอันนี้ไปดูไปช้อปปิ้งด้วยกันมีแบบเรื่องเล่าอะไรอย่างงี้แบบคุยกันเยอะแยะไปหมดแต่พอแบบไปปารีสอย่างเงี้ยเวลาไทยกับปารีสมันก็ไม่ตรงกันเนาะมันก็แบบทั้งระยะห่างทั้งแบบเรื่องเวลาโอ้โหสงสารลุงแกไปหมดเลยคือแบบในไลฟ์อย่างเงี้ยก็มีการถามเนาะอโปก็แบบถามว่าเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้พี่ไมค์ก็รู้สึกหนาวครับอ่ะแล้วอย่างอื่นอิ่มครับคือพี่ไมค์แกแบบแกสายกินอ่ะทุกคนอันนี้ก็เข้าใจได้แหละ อิ่มเพราะว่าลุงแกแบบกินตลอดเวลาไงแบบก็ไม่ค่อยจะคาดหวังกับคำตอบเนาะอะไรเงี้ย <laughs> แบบพี่ไมค์ก็บอกว่าคาดหวังให้พี่ตอบว่าตื่นเต้นใช่ไหมอาโปก็เลยบอกว่าไม่ถามไม่มีใครว่าอะไรเลยแล้วแบบก็มีการแบบว่าพูดถึงพวกแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วอาโปก็เลยบอกว่าจริงๆมันมีตัวหนึ่งที่โปชอบมากที่พี่ถ่ายส่งมาให้ดูเมื่อวานใน IG แล้วพี่ไมค์ก็อ๋อสีน้ำเงินอาโปก็เลยบอกว่าเอาติดไม้ติดมือมาด้วยนะฮ่าฮ่าฮ่าคือแบบทุกคนในจังหวะที่พูดอะคือแบบเลิกลักแล้วอะอาโปแบบเลิกลักแล้วอะว่าแบบเฮ้ยแบบโป๊ะแล้วว่าแบบเขาก็รู้หมดสิว่าแบบฉันสองคนอะคุยกันแบบผ่าน IG คุยกันแบบตลอดเวลาแล้วมันเป็นหลังไมค์ที่แบบว่าไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูแบบไม่มีใครรู้ไงแล้วอยู่ๆก็โป๊ะออกมา คือมันหมายความว่าอะไรอะแล้วแอดอะชอบอีกอันนึงนะที่แบบว่าเหมือนอาโปอะก็บอกว่าไปแล้วแล้วพี่มายก็บอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอะไรอย่างงี้โปก็เลยบอกว่าไม่อวยพรหน่อยหรอผมอยากได้กำลังใจเหมือนกันแล้วพี่มายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะอวยพรเนี่ยใจร้อนจัง คือแบบแสดงว่าเขาคุยแบบนี้ด้วยกันตลอดเลย คือแบบมันธรรมชาติมาก โอ้โหได้กำลังใจดีแบบข้ามทวีปไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีการบอกว่าพี่ไมค์ก็บอกว่าเดี๋ยวดูแฟชั่นโชว์ไปเผื่อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือคำว่าเล่าให้ฟังเนี่ย คือแบบคิดว่าถ้าจบงานอะต้องโทรหากันแน่เลย เพื่อที่แบบจะได้เล่าให้ฟังว่าเออวันนี้ทำอะไรบ้างไปเจอใครมาบ้างหรือแบบคุยอะไรอะไรกับใครบ้างอะไรเงี้ยแล้วมีการปิดท้ายว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาด้วยกันโอ้โหย ไม่อยากจะคิดเลยถ้าแบบมายอาปูอย่างเงี้ยไปแบบต่างประเทศด้วยกันอะแล้วถ้าเป็นประเทศพวกแบบว่า โซนแบบนิวยอร์กโซนแบบยุโรปแบบโรแมนติกโรแมนติกอะมันจะหวานขนาดไหน และอีกประโยคนึงนะที่แบบรู้สึกว่าเป็นประโยคธรรมดาแต่ว่ามันเอาไว้พูดกับแบบคนที่เขาแบบว่าพิเศษกับเราอะไรเงี้ยเออบอกว่าสู้ๆแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับอะไรเงี้ยมีการแบบให้กำลังใจกัน โอ้โห ไม่ว่าจะแบบ ระยะทางหรือเวลาอะไรเงี้ยไม่สามารถทำให้แบบมายอาโปแยกห่างกันได้เลย เอออดใจไม่ไหวจนต้องแบบต้องมาแซวอะ เฮ้ยก็ทำให้แบบว่าด้อมมาเฟียนะคะแตกตื่นแบบทวิตเตอร์ขึ้นเทรนไปเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดมากคู่นี้ น่ารักที่สุดเลยอะ แอดต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมวิดีโอช่อง Y spoil เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ